ป้าว่าสิจ้างเจ้าเป็นตอนตอนเนี่ย ได้ว่า เห็นไปหน้าบ้านเขาไปความว่าสิจ้างโต ป้าสิจ้างเด้ แต่โตจ้างแจ้งว่าตั้งไปว่า เดี๋ยวผมซอยกันแล้วซอยกันก็ตัว มีแต่ห้อง ว่าไหนว่าจะได้ ว่าจะขึ้นไปเรียกเธอ เอาว่า นี่นะ มันหนักเลย ไม่ยากเลย เอาแบบนี้ เพราะว่าเจ้าถึงได้ยังเอาเลย
สวัสดีค่ะ อุ๊ยต่างประเทศก็มีเหรอ Hello Hola เออ Hello do you want me to อะไรวะ Donate your one million say yes or no แปลว่าอะไร Sorry นะ I แปลไม่ได้อ่ะ I speak English I'm not speak English <laughs> Sorry แปลว่าอะไรวะ Hello คุณต้องการ อะไรวะ Donate เหรอ Donate อุ๊ย Donate Oh my god you จะ donate ให้ I เหรอ One million Oh my god มันแปลว่าอะไรอ่ะ คนไทยไม่สาวคนไทยจ้า แก้ม แก้มอะไรเอ่ย ทุกคนคะฝากจิ้มไลค์ให้ด้วย เข้ามาแล้วนะคะ ฝากจิ้มไลค์ให้ด้วยนะ แก้มเหรอ Hold on my head and tonight I remind myself that อุ๊ยมีคนแปลให้เหรอ Thank you แปลว่า แมว อะไรวะ แมวสวัสดีคุณต้องการให้ฉันบริจาคคุณหนึ่งล้านไหม โอ้ยหนึ่งล้านเลยเหรอ แกต้องรวยขนาดไหนอ่ะถึงจะให้ฉันหนึ่งล้าน โอ้โห โอ๊ยเราก็เชื่อเนาะ <laughs> ไม่ได้จริงๆหรอก เออเฮ้ยแต่มาแบบเมนแรกก็ตกใจนะ เฮ้ย ถ้าได้จริงๆอะถ้าถ้าเขาโดเนทให้จริงๆอะโอ๊ยตายเลยนะ ตายตรงนี้เลยนะ หนูติดตามพี่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ Hello hi guys Hello guys Hello everyone My name is Pim I'm sixteen year years old <laughs> เออ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากจิ้มไลค์ให้ด้วยนะ ทำไมพี่ไม่อ่านหนูล่ะหนูฝากติดตามให้พี่เอ้าก็อ่านแล้ว อ่านแล้ว คนนี้คือใครอะ อะไรคือ โอ ไอ อายุสิบหกค่ะ มีใครรู้จักเราไหมที่เข้ามาดูไลฟ์สดอะ อยากรู้ มีใครรู้จักเราไหม ฮะ ทุกคนรู้จักเราไหม พี่ตัวแม่เหมือนหนูเลย หนูก็ตัวแม่อ้าว ทุกคนเมื่อกี้เราเปิดอันนั้นอะ ไลฟ์สดที่มันเป็นแบบ duet อะ ไม่มีคนดูเลยอะก็เลยปิดมาไลฟ์มาไลฟ์ใหม่ มีใครอยาก duet กับเราไหม ตอบหน่อย มีใครอยาก duet ไหม อินโดนีเซีย hello welcome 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 พี่คะหนูเคยเห็นพี่เล่นคลิปนี้ว่า อ๋อ กระเทยเหมือนกันเลยค่ะ หนูพี่พูดเหมือนหนูด้วย อ๋อ อินโดนีเซีย hello พี่ชอบแมวไหมชอบค่ะ ทุกคนอยาก duet กับเราไหมอยากคุยกับเราแบบสดๆไหม อยากไหม หนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วแต่มีวิกเหมือนหนูอ่า เคยดูพี่ขอบคุณค่ะ ทุกคนอยากไลฟ์สดกับเราไหม อยากแบบเห็นกันสองหน้าไหม อยากออกกล้องไหม <laughs> อยากไหมพิมพ์มาหน่อย เออ เราอยากคุยกับคนอื่นมากเลยตอนนี้ เหงา มีใครอยากไหม มีใครอยากไลฟ์สดกับเราไหม อินโดนีเซีย Hello welcome welcome เคยดูพี่พี่สวยมากเลยสวยเหมือนหนูเลย รอด ชื่อ Preme ค่ะ พี่ชอบชอบสีม่วงค่ะ ทุกคนตอบหน่อยสิ ว่าอยากไลฟ์สดกับเราไหม อยากพูดแบบสดๆไหม หนูอยากที่สุดในโลกเลย อยากออกกล้องจริงหรอ อยากจริงไหมเอาเอาจริงๆอยากไหม ขอคนเดียว ขอคนเดียว ขอคนเดียวที่สามารถออกกล้องได้ไม่อายกล้อง คุยกับเราได้ แล้วก็อย่าพูดคำหยาบ โอเคไหม อย่าพูดคำหยาบ เข้าใจไหม อยากอยากเดี๋ยวทำให้เป็น อยากออกกล้องค่ะ เออ เออ อยากใช่ไหม ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าจะมาเข้ากล้องไลฟ์สดด้วยกันอ่ะ หนึ่งคือห้ามพูดคำหยาบนะ หนูอยากไลฟ์สดมากหนูเป็นตัวแม่เหมือนพี่ มีอะไรโทรมา เออ หนึ่งนะ คือห้ามพูดคำหยาบ โอเคไหม ห้ามพูดคำหยาบ แล้วก็ออกกล้องได้โดยแบบไม่อาย ไม่เขิน ไม่แบบ ต้องเป็นตัวเองอ่ะ เข้าใจไหม เออ คือเราแบบกลัวทุกคนเข้ามาแบบบางคนอาจจะแบบไม่กลัวกล้องอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบตื่นแล้วก็พูดคำยงคำหยาบเราแบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้ อยากใช่ปะ งั้นรอนะ ทุกคนถ้าใครอยากเข้าไลฟ์สด ใครกดก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วใครอยากเข้าไลฟ์สด พิมพ์คำว่ารอมาค่ะ พิมพ์คำว่ารอมา จะรอไหม พิมพ์คำว่ารอมานะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ไม่รู้มันจะไลฟ์สดได้ด้วยกันหรือเปล่า เออ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่ารอมาก่อน ใครกดได้เข้ามาเลยจ้า โอเค รอรอ เดี๋ยวพอจบจากไลฟ์นี้นะคะ เราก็จะออกไปไลฟ์แบบดู duet กันเนาะ โอเคไหม ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าตื่นกล้องนะ เป็นตัวเอง อย่าพูดคำหยาบ โอเคเนาะ รอรอรอ โอเค โอเค รอใช่ไหม ทุกคนอย่าหนีนะ เอา เอาจริงๆ อย่าหนีนะ คือเราไม่รู้ว่ามันจะไลฟ์ได้จริงๆหรือเปล่า เหมือนกัน เออ ก็ต้องรอดูนะคะ แล้วก็ พอจบจากไลฟ์สดนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปในช่องของพรีมนะคะ แล้วก็กดที่ชุมชน เนาะ กดไปตรงคำว่าชุมชน ผมหนี เอา เอาผมหนี <laughs> กดเข้าไปตรงชุมชนนะคะ พิมพ์จะเอาลิงก์ที่สามารถเข้ามาดูเอ็ด ให้ทุกคนจิ้มลิงก์เข้ามานะ โอเคไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายกันก่อน เดี๋ยวมาไลฟ์ดูเอ็ดด้วยกัน บ๊ายบายนะ เดี๋ยวมาดูไลฟ์ใหม่กันเนอะ <laughs> บ๊ายบาย Thank you so much. Love you guys.